สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ หลังจาก <laughs> ไลฟ์สดนะพี่น้อง ถึงตอนนี้ก็คือเวลา สาวกาฬสินธุ์ย่างไปเฮ็ดงานพี่น้อง ให้พี่น้องมาชมวิวชมภาพนำกันเนาะ ทางย่างไปเฮ็ดงานพี่น้อง เดินต่อไป เดินต่อไปพี่น้อง เดินต่อไป <laughs> แดดดีพี่น้อง แดดดี อากาศดีเนาะ มื้อนี้แดดดี ประมาณ 5 โมงครึ่งพี่น้อง ตอนนี้เวลา 5 โมงครึ่ง สาวกาฬสินธุ์ย่างไปเฮ็ดงานพี่น้อง ก็เลยอยากให้พี่น้องเห็นนำว่า <laughs> พอได้มีคลิปลงพี่น้อง พอได้มีคลิปลง เพราะว่าคลิปอันไปถ่ายมาไว้มันก็บ่ทันได้ตัดพี่น้อง เพราะว่ามันต้องมานั่งตัดนั่งอันนี้ บัดนี้ก็เลยเอาคลิปเรียวลงเลยพี่น้อง ถ่ายประมาณจัก 5 6 7 นาทีให้พี่น้องเบิ่งนำนี่แหละเนาะ สาวกาฬสินธุ์ก็ย่างไปเฮ็ดงานพี่น้อง มื้อนี้มาในโทนสีฟ้า แดดแต่ว่าลม แดดลมอยู่พี่น้อง ว้าว ขี่จักรยานผ่าน หล่อจังเลย <laughs> แอบแซว แอบแซวเด็กน้อยพี่น้อง เด็กน้อย แซวเด็กน้อย โอ้ย ย้อนแสงเนาะ ปวดแขนพี่น้อง โอ้ย สิได้ 5 นาทีง่ายบ่ซั่นว่าปวดแขนเนี่ยเนาะบาด แซวผู้บ่าวเด็กน้อยไปนำทาง โอ้ย คันจั่งใดก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ ปวดแขนแหน่จักหน่อย โอ้ย กระเป๋าก็หนัก ย้อนแสงบ่พี่น้อง ย้อนแสงบ่ อาจจะแดดแหน่จักหน่อย ย่างไปเฮ็ดงาน มาพี่น้อง มาไปเฮ็ดงานนำกัน คลิปก็สิบ่อันนั้นปานใดดอกพี่น้อง คลิปก็บ่มีสาระดอกพี่น้อง คลิปถ่ายภาพถ่ายวิวให้เบิ่ง ไปเฮ็ดงาน ย่างไปมื้อนี้ บ่ได้ขี่จักรยาน <laughs> เพราะว่าเฮ็ดงานแล้ว พ่อใหญ่ฮับไปข้างนอกต่อไปเลยค่ะ ก็เลยบ่ขี่จักรยาน ย้านได้กลับคืนไปเอาจักรยานอีก เลยถือโอกาสย่างมื้อนี้ โอ้ย ได้สิหนักกระเป๋าได้สิย่างเนาะ โอ้ย เงินเจ้าของได้บาด บ่าวเด็กน้อยหล่อๆ <laughs> ยิ้มใส่เฮาปุยๆ อยู่ ผู้บ่าวก็ได้ ยายแก่แล้วหลานเอ้ย ผู้บ่าวเด็กน้อย แดดพี่น้องย้อนสอนบ่ ย้อนก็สิย้อนแน่อยู่ดอกเนาะ เฮ้ย ต้นสนพี่น้องเบิ่งต้นสน ต้นสนงามๆ ต้นสนบ่ใหญ่ ปลูกเป็นไม้ประดับ อาจสิอันนั้นแหน่จักหน่อยอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ภาพวิวก็ได้ ก็สิประมาณนี้ล่ะ คนขี่จักรยานหลายพี่น้อง คนเมืองนอกคันอากาศดีเขาเจ้าสิมักขี่จักรยานเนาะ เจ้าบ่ค่อยมักย่างดอก ขี่จักรยานเนาะ โอ้ย ปวดแขนเด้เนาะ <laughs> ปวดแขนถ่ายคลิป ปวดแขน ปวดแขน แต่ว่าก็อยากถ่าย ว่านี่มีคลิปลงอยู่มื้อนี้ ก็เลยเอานี่ล่ะ บรรยากาศยามมื้อเว็น ทางบ้านเฮาคือสิมืดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นี่ 6 โมงครึ่ง ทางบ้านเฮาก็สิประมาณเท่าไหร่ 6 โมงครึ่ง จักทุ่มเหรอ โลกใบเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเวลาบ่ส่ำกัน โลกใบเดียวกัน แต่เวลาไม่เท่ากันเนาะ บ่เป็นหยังพี่น้อง เวลาบ่เท่ากันกะ เฮากะถ่ายคนละเวลาจั่งซี้ล่ะ บ่เป็นหยังดอกเนาะ เฮ็ดไปโลด เฮ้ย ดอกไม้ดอกงามงามพี่น้องนั่น ดอกไม้อยู่บ้านน่ะ เป็นปุ่มอยู่งามงาม บ้านโซนนี้ก็งามงามพี่น้องเห็นบ่ หลายพี่น้อง สิย่างข้ามทาง ทันอยู่ดอก อยู่อีกบักไกลหนึ่ง <laughs> ย่างก็เฮ็ดคลิป ย่างก็เฮ็ดคลิป ถ่าย เฮ็ดหยังก็เฮ็ดคลิป เฮ็ดไปเบิดโลดเนาะพี่น้อง ในเมื่อมันอยากเฮ็ดแล้วก็เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดมันไปโลด งามบ่ บ้านหลังนั้นงามๆ นี่ บ้านทางหลังน่ะ เนี่ย วันนี้มาในโทนสีฟ้า ย่างไปเฮ็ดงาน นี่โรงเรียน นี่โรงเรียน โรงเรียน โอ้ย คือท้องจุดๆ แท้เนาะบ้าน ให้เบิ่งต้นอันนี้ต้นชานี่ เขาเอิ้นชาลินเดอร์นี่ เห็นบ่ ต้นชาลินเดอร์เนาะ ให้พี่น้องเบิ่ง เอาพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์จบคลิปส่ำนี้แหละจ้ะ ขอบคุณหลายๆ อาจจะมืดแน่ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตามให้สาวกาฬสินธุ์นำเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ชมวิวนะพี่น้องเนาะ